นักศึกษาครับก็ได้พักแป๊บหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยว ก็ เริ่มเลยดีกว่าเนาะพวกเราเนาะจะได้ไม่เสียเวลาครับ ตอนนี้ก็มาสู่บทเรียน บทที่2ของวันนี้นะคือฉนวนนะครับฉนวนคืออะไรนะครับ ฉนวนคือ อย่างเรานักศึกษาตอนนี้ยุคป.2 นี้ก็จะรู้จักแก้วเยติเนาะแก้วเยตินะ นักศึกษาใครยังไม่ทราบบ้างว่าแก้วเยติมันมีกลไกการทำงานยังไงทำไมน้ำแข็งไม่ละลายบางทีถึงเช้าเลยเนาะ เอาโค้กใส่ไว้อะไรไว้เนี่ย มันอยู่ได้เนาะเย็นถ้าเป็นแก้วธรรมดาก็คือแป๊บเดียวละลายแล้วเนาะ ก็สิ่งนี้ก็เรียกว่าฉนวนนะฮะฉนวนอย่างหนึ่งครับ มาดูพร้อมกันครับคือ มันอาจจะป้องกันความร้อนก็ได้ความเย็นก็ได้นะในกรณีที่เป็นบ้านเราเราก็มักจะอยากได้ความเย็นนะให้มันอยู่นานๆแต่ประเทศหนาวเนี่ย ประเทศที่ เมืองหนาวเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ ความเย็นเข้ามานะฮะคืออยากให้มันผิงไฟบ้างอะไรบ้างให้มันอุ่นอย่างเงี้ยครับก็จะตรงข้ามกันเนาะ มาถึง ต่อไปเป็นวัสดุ กันน้ำกันชื้น อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้นักศึกษาต้องจำแนก ได้นะว่า ฉนวนและวัสดุกันน้ำความชื้นเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับอธิบายคุณสมบัติได้แล้วก็นำไปใช้งานได้นี่3อย่างนี้จำเป็นนะ ฉนวนเนี่ย ถ้าไม่มีเนี่ยบ้านจะร้อนเลยนะตอนผมเป็นเด็กเนี่ยบ้านเก่าเนี่ยมีสังกะสีหน้าร้อนอยู่กันไม่ได้เลยนะหน้าร้อนอยู่กันไม่ได้เลยแย่เลยครับแต่ถ้าบ้านคนปัจจุบันเนี่ยนี่ผม มาทำงานเป็นอาจารย์เป็นวิศวกรก็มีบ้านดีๆมีวัสดุฉนวนในการติดบ้านผมก็ไม่ร้อนเลยนะหน้าหนาวก็ไม่ค่อยหนาวนะครับเนี่ยก็ทำให้ ความเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นเนาะพวกเราเนาะเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรามีความรู้เรื่องนี้เนี่ยเราก็จะช่วยได้นะ ครับทีนี้ก็ดูเขาพิจารณาเรื่องช่วงอุณหภูมิการใช้งาน การยืดหดตัว การทนต่อแรงดัดความทนทานต่างๆมาเข้ามาสู่ บทเรียนเลยแล้วกันนะครับฉนวนเนี่ย สามารถแบ่งออกได้ดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่ง วัสดุฉนวนกันความร้อนแบบโพลียูรีเทนโฟม โพลียูรีเทนโฟมเนี่ย มันเป็นวัสดุแบบเซลล์ธรรมชาติ กันความร้อนได้เป็นอย่างดี การใช้งานคือการใช้การพ่นเนี่ยดูตัวอย่างเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขาจะพ่นโพลียูรีเทนติดหลังคาไปเลยนะครับติดหลังคาไปเลยนะ ช่วยป้องกัน รังสีความร้อน ได้หมดนะครับเนี่ยพ่นติดหมดเลยโพลียูรีเทนเนาะครับ ต่อไปไปที่2อันนี้เป็นพ่นด้านนอกนะครับ สะท้อนความร้อน ceramic coating นะครับพ่นด้านนอกนี่กลไกทำงานของมันคือให้แสงอาทิตย์มันออกไปที่อื่นนะไม่มาบ้านเรานะครับ ทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานน้อยลงนะครับเนี่ยก็จะมีราคาแต่ ceramic coating นี่ราคาตารางเมตรหนึ่งแพงเหมือนกันนะครับ แบบที่ยอดนิยมเนาะเป็นใยแก้วนะครับใยแก้วอันนี้ก็ราคาไม่แพงเนาะ นะครับคงเคยเห็นแล้วนะใยแก้วก็เอาไปวางไว้บนหลังคาเนาะอันนี้มันมีทนไฟได้ถึง300องศากันเสียงได้ด้วยครับข้อเสียคือมัน ความชื้นไม่ได้นะไม่เหมือนกับข้างบนนะครับ แล้วก็การถ้าใครแพ้นี่อย่างผมไม่แพ้นะ จะไม่ชอบนะเป็นตุ่มเต็มไปหมดนะครับใยแก้วนะครับ แต่มันถูกดีมันติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งทีหลังก็ได้เนาะ เป็นอีกแบบหนึ่งแบบที่4นะครับ วัสดุฉนวนความร้อนแบบ vermiculite เหมือนกันจะคล้าย ตัวที่1นะ เหมือนยูริเทนแต่ว่าอันนี้ไม่ทำจากวัสดุคนประเภททำจากแร่ไมก้าเนาะทำแร่ไมก้า ก็ ไปเข้าแบบบรรจุในบล็อกหรือผสมกับซีเมนต์ทราย เขาเรียกเป็นคอนกรีต vermiculite นำความร้อนต่ำ เนาะ เนี่ยก็จะทำการพ่นหรือฉาบเหมือนกันนะแต่มันไม่ใช่ยูริเทนนะแบบนี้ vermiculite นะครับอลูมิเนียมฟอยล์อลูมิเนียมฟอยล์ก็เอาแผ่นอลูมิเนียม มันจะเป็นสะท้อนแสงเนาะเอาไปติดนะติดนะ อันนี้ก็จะไม่มี ไอ้ใยแก้วนะครับมีแต่ฟอยล์นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นแคลเซียมซิลิเกตอันนี้มักจะเป็นท่อเนาะ สีขาวๆเนี่ยครับจะหุ้มท่อต่างๆนะฮะ หุ้มท่อหรือภาชนะต่างๆนะครับต่อไป เป็น ใยเซลลูโลสนะเป็นเยื่อไม้นั่นเองครับนี่จะประหยัดลงมาเนาะ แต่จะถ้าจะใส่ไม้มันติดไฟได้ก็ใส่สารลุกลามไฟนะครับก็จะพ่นไปนะ พ่นหนา2 นิ้วอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยจะเป็นคล้ายไม้แต่มันติดไฟได้ยากนะครับ ต่อไป เป็นใยแร่ใยแร่ก็เป็นใยหินในหินแต่จริงใยหินนี่เป็นมะเร็งนะแต่ว่า มันเป็นมะเร็งที่โรงงานนู่นน่ะมันไม่เป็นมะเร็งที่เรานะครับเป็นใยหินก็เอามาพ่นเหมือนกันนะเอามาพ่นเหมือนกันนะติดนะ เป็นโฟม อันนี้ก็จะเห็นเนาะหุ้มพวกท่อดักหรือ ท่อน้ำที่ไม่ให้มันเกิด condense นะเนาะ แก้วน้ำเป็นเหงื่อเนี่ยนะท่อเป็นเหงื่อน้ำก็หยดนะเขาก็เลยมาติดไว้นะครับ โฟมนะครับ ต่อไปเป็น จบละเรื่องฉนวนต่อไปเรื่องที่2เป็นเรื่อง วัสดุกันน้ำกันชื้น เป็นของเหลว เช่นอันนี้เป็นสารเคมีเนาะตัวที่1เรียกว่าเป็นแลงโก้226เป็นปูนทรายทาเพื่อการรั่วซึม ใช้ในการเอาไปเทเนาะ ในการเทในการ เวลาสร้างอาคารเช่นถังเก็บน้ำเก็บน้ำรางน้ำเพื่อกันไม่ให้น้ำมันซึมนะแลงโก้226ชื่อแลงโก้มันชื่อบริษัท26ก็เป็นเลขเนาะเราไปเที่ยวโกลบอลอะไรจะเห็นว่าแลงโก้นี่เต็มไปหมดเลยมีให้เลือกเยอะหมดนะครับหรือ451เออร์โทโทส นี่เป็นอะคริลิกทากันรั่วกันซึมเหมือนกันนะครับ เป็นสูตรน้ำไม่มีพิษป้องกันเชื้อราได้ทน UV ได้นะ อะคริลิกพอทาปุ๊บอันนี้เป็นอะคริลิกอะทาปุ๊บมันเป็นแผ่นเป็นยาง อุดรูรั่วอะไรได้นะครับนี่ก็สำหรับทำเทกันซึมบน หลังคาอะไรได้นะนี่ นะอันนี้เป็นถ้าเป็นกรณีแลงโก้เนี่ย ทาแบบนี้ค่อนข้างแพงเนาะ สวยแต่ว่าเนี่ยนักศึกษาเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นสนาม เทนนิสอะไรเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะคนละประเภทกันนะครับอันนี้แค่เทไม่ให้ หลังคามันน้ำมันรั่วซึมลงไปนะครับแบบนี้เนาะ น้ำยากันชื้นไดโนก็ ทนสารเคมีได้เนาะกรดด่างอะไรได้นะ สามารถเลือกสีได้นะหลายแบบด้วยนะครับ การใช้งานก็ ทำรองพื้นผนัง เทก่อนที่เราจะก่อฉาบ อะคริลิก612อุดรอยต่อทาสีทับได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกสารเคมีในการอุดรอยต่อเป็นปั้นๆนะ ซิลิโคนนี่ก็ ใช้เป็นใสนะใช้ทาพ่นทาอิฐ ในการไม่ให้น้ำมันรั่วเข้าช่องนะ gelcoat เป็น เมื่อก่อนนี้ผมใช้พวกเนี้ยนะสีเป็นแอสฟัลต์ผสมผงแร่ทาห้องใต้ดินกันซึมเมื่อก่อนไม่มี อะไรนะมีใช้ ไอ้ข้างบนไม่มีเลยมี gelcoat อย่างเดียวสมัยก่อน อ่ะจบอย่างรวดเร็วนะนักศึกษา ตอบคำถามอาจารย์มาหน่อยนะฉนวนกันความร้อนมีกี่ประเภทนะ กันซึม2ชนิดนะ ใยแร่มียังไงก็ตอบมาเนาะ เหมือนกันครับ ทำกากบาทมาอะไรมาให้อาจารย์ด้วยนะครับนะ ก็บทนี้ก็ ผ่านไปอีกแล้ว1บทนะครับจบไปอีกแล้ว1บทเนาะ อาจารย์ก็เรื่องกระจกเนี่ย นะกระจกก็จริงๆอยากจะสอนเลยเนาะแต่ว่า เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันเนาะเพราะกระจกสำคัญนะครับ นักศึกษา กระจกโฟส เป็นยังไงกระจกชีทเป็นยังไง เนาะกระจกดอกลวดลายเป็นยังไงกระจกเสริมลวดเป็นยังไง สีตัดแสงนะครับเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยว temper เนี่ยที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ เรื่องกาวเนาะ temper เป็นยังไง นะพอดีผมเห็นไปดูโรงงานทำกระจกมาแล้วนะผมก็เลยรู้จักนะเป็นอย่างดีนะกระจกมีกี่ขนาดมีอะไรเนี่ยนักศึกษาเนาะซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเดี๋ยว คงจะได้เรียนกัน ไม่ใช่คงอะเจอกัน onsite แน่นอนเนาะแล้วผมจะขออนุญาต สอนเยอะหน่อยนะคราวหน้ามันจะไม่ทันเอาเนาะเวลามันผ่านไปเร็วนะครับนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ จบไป2บทนะครับนะ ก็ฝากทำใบงานส่งอาจารย์ด้วยนะครับ ก็สัปดาห์นี้ ขอเป็น เรียนออนดีเรียนผ่านวิดีโอหรือว่าเรียน ทางไกลครั้งสุดท้ายละของวิชานี้ ต่อไปก็จะเจอกันเนาะนะเจอกันนะ เดี๋ยวครับถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถไลน์ถามอาจารย์ได้หรือโทรถามอาจารย์ได้นะครับไม่ต้องเกรงใจครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ